ครับกราบสวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวยเด้อครับมื้อนี้ก็ ปู่เยี่ยมมีพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับ หลายสายนะครับมาเยี่ยมยามนะครับ ถึงที่อยู่ที่พักเลยนะครับ ผมมีผู้ใดบ้างครับ ผมเอาชมเอาเองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็มีสวัสดีครับผมนะครับ ผมเอาทางนี้ก็เนาะ
พ่อสวัยพารวยครับ
ทองใสพารวยนะครับ
พ่ อสวัยพารวย พ่อทองใสพารวยนะครับ
โอปอพารวยครับผม
แล้วก็โอปอพารวยแล้วก็
ค่ะเบิกทรัพย์นาคี
เบิกทรัพย์นาคีแล้วก็นาคีพารวยแล้วก็เปิดทรัพย์พารวยนะครับโดยน้องโบนะครับ
นาคีพารวย ค่ะเปิดทรัพย์พารวย
ผม
ค่ะ
ครับ
ทั้งสี่ช่องเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ปู่เยี่ยมรู้สึกว่าดีใจมากๆนะครับ ที่ทุกคนทุกคนมาเยี่ยมยามถามข่าวปู่เยี่ยมมื้อนี้นะครับ ผม เป็นจังไดเนาะปู่เยี่ยมว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงว่าซั่น
แมน
เพิ่นก็มาฮอดมาถึงเบิดสู่ผู้สู่คนทั้งสี่ช่องเลยครับ อยู่ในเขตเดียวกันนี้ละ
ครับ อ่า
ครับ
หกช่องครับ
หกช่องครับ
หกช่องบ่ครับ
หก
เอ้ย
ช่องได้ครับ
ช่องครับ
เพิ่งรู้จักเนาะ
เอ้า
ครับ
หกช่องท่านบ่
ครับหกช่อง
ครับผม
ครับเอามา มาพ่อปู่เยี่ยมมื้อนี้นะครับปู่เยี่ยมก็สิ มีเรื่องเล่าสู่ฟัง ไปซะแล้วนะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผม
เอาฟังปู่เยี่ยมก่อนนะครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆฝากยูทูบเบอร์เข้าไปสละนะครับผม
ครับ
คุณน้องช่วยถ่ายให้นะ ครับผมก็ขอกล่าวคำสวัสดีนะครับกับทุกๆช่องนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ช่องพ่อ
ค่
ครับ
สวัยพ่อท้องใสน้องโอปอนะครับ
ะ
เบิกทรัพย์นาคีแล้วก็เปิดทรัพย์พารวยนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับผม เอาปู่เยี่ยมก็ มีความยินดี นะครับผม
ทีวีโทรทัศน์
ปู่เยี่ยมก็ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ยังบ่ทันได้หลายครับยังบ่ทันได้ฮอดแสนครับ สอง มือ เวลา 06.49 น.ครับของวันที่ 19ครับของวันที่20ครับ ผมเปิดเบิ้งนะครับผู้ติดตามก็ได้ 10,000 ครบ 10,000 คนพอดีครับ
อืม
โอ้
เวลา 6:49 น.นะครับ
ครับผม
โอ้ยมิสเตอร์ไว้รถซี่เลขไว้แล้ว649รถเอาเวลานี่มาตรงเป๊ะ
โอ้
อืม
อืมอืม
หูจักมิสเตอร์ไว้ป่ะครับนี่มิสเตอร์ไว้นะครับ
มิสเตอร์วาย
เบิ้งครับ มิสเตอร์ไว้นะครับ ชี้เลขที่
อืม
อืม
649ครับ
อืมครับ
งวดก่อนแล้วก็ให้แม่นเลยครับมิสเตอร์ไว้ผู้นี้
ครับครับครับ
เราให้ตัวใดฮู้ป่ะครับ
อืม
เราให้750ครับ
โอ้ครับ
ดังไปฮอดทั่ว
อืม
ต่างประเทศพุ่นนะครับ
ครับครับครับ
ทั้งยุโรปอเมริกาชมกันว่าปู่เยี่ยม
อืม
ไปทำอะไรอีกแล้วท่าน
อืมครับ
750ผมเห็นจะ
โอ้ อืม
แต่ทำเหมือนเด็กเล่นใครจะไปเล่นกับปู่ท่านเขาว่า
อัน นิ่งๆนะปู่ นิ่งๆจักหน่อยครับ
อืม
เขาก็ว่าปู่เยี่ยมเห็นเล่นครับ
ครับ อันตัวข้างๆหันกะบังๆจักหน่อยมันกะ
บังอยู่บ่ครับ
บังซีครับมันบังซี ครับโอเคเอาชัดเจนบัดนี้ครับเนาะ
มิสเตอร์วายนะครับ
ชัดบ่
มิสเตอร์วายของปู่เยี่ยมนะครับ
อ้าว
อ่าอืม
อธิบายซะหน่อยมิสเตอร์วายมาได้อย่างไรนะ
ครับ
หันมาทางนี้จักหน่อยนะครับครูครับ
ครับก็ต้องอาศัยการหมุนนะครับ ดูปู่เยี่ยมจะหมุนให้ดูนะครับอันนี้เป็นตัวเลขตั้งหลักงวดวันที่
หนึ่ง
1 กันยา 2564ครับผมดูนะครับ1 กันยา 2564นะครับผม ตัวเลขที่ได้มานะครับผมดูนะครับ ตั้งรหัส369ลงไปครับรหัส369ก็คือตั้งศูนย์ที่หลักหน่วยครับ036925814รหัสตัวนี้ปู่เยี่ยมได้เป็นรหัสมาจากจักรวาลครับ
อืม
เวลาคลื่นวิทยุคลื่นที่มาจากจักรวาลเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาจะจับได้มันจะเป็นตัวเลขเลยละครับในกราฟ
โอ้ครับ
ลงมาเป็นแผ่นเลยละครับ
อืม
บางทีก็มีตัวอักษรซ่อนไว้ ในรหัสตัวนี้
อืม
นะครับนิโคลัสเทสลาที่โคโลราโด
อืม
ผลการทดลองออกมาครับ จับรหัสตัวนี้ออกมานะครับนักวิทยาศาสตร์งงๆกันนะครับ
ครับ อืม
ผมปู่เยี่ยมเห็นกันคนเฮาเฮ็ดไห้ใส่นาเนาะ
ครับ
ว้ามึงสิเก่งแต่อเมริกาดิไทยสิบ่เก่งดิวะ
อืม
คนไทยมักเลข
อืม
ผู้ขาที่จับเอา รหัส369นี่มาคำนวณเลขมันก็น่าวะ
อืม
จับเอามาเฮ็ดซั่นล่ะครับ
อืมอืม
ถ้ารหัส369อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างได้ในโลกและจักรวาล
อืม
มันต้องถอดรหัสลับลอตเตอรี่ได้ปู่เยี่ยมนำมาถอดรหัสลับลอตเตอรี่
ครับ
นะครับฮือฮาไปแล้ว3 งวด
อืม
ถูกมาแล้ว6 งวดครับผมเพิ่งลง YouTube ให้เห็น
ครับ
อืม
3 งวดนะครับ อ้าวดูนะครับมิสเตอร์วาย
อืม
มิสเตอร์วายอันนี้คือตัว Y ครับ
อืม
ครับผม
ตัว Y นี่เป็นตัวแทนของคำว่า yes ถูกต้อง yeah yes
อืม
นะครับ เป็นตัวแทนของคำว่า that's correct ถูกต้อง
อืม
เป็นตัวแทนของคำว่า that's right ถูกต้องครับ
อืม
ผมจึงใช้ตัว Y คำว่าถูกต้องเนี่ย
อืม
มาใช้วิธีการนำมาจับเลขตัวเลขจับยังไงครับจับดูครับผม เอา Y ยืนครับผมเรียกว่า Y ยืน เห็นไหมครับ
มาทางนี้จักหน่อยนะครับ
ขยับมา
มันบังซีครับ
ทางหกจักหน่อย
มันบังซีครับ
เอาอย่างนี้
ยับไปจักหน่อยครับยับตัวไหวจักหน่อยครับ
เลื่อนเลื่อนไหวไปทางหกหน่อยนึงครับ
มันบังซีครับ
อ๋อ
ครับโอเคครับ
เอา Y ยืนครับ
นะวายยืนอ๋อ
ผมเรียกว่า Y ยืนกันแล้วกัน
อืมนะครับเอา
อืม
ถ้า Y ยืน ถ้า Y ยืน ก็จะมีเลขปรากฏขึ้นมาตัวนี้ครับเอาน้องช่วยเขียนครับปากกากระดาษเตรียมไว้แล้วนี่
เขียนให้หน่อย อืม
ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เปิดหน้าว่าง หน้าในว่าง ใช้ด้วยปากกาสีแดงเปิดไว้อีกครับอยู่กลางๆนั่นแหละ เจอยังครับ คุณ
อ่า
นะคะ
น้องเขียนนะ
ครับ
964
964เขียนให้ถูกนะ964โอเคครับหมุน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 คือสไตล์
อืม
ของโลกและจักรวาล
อืม
โลกและจักรวาลอยู่ได้ด้วยการหมุนฉะนั้นมิสเตอร์วายต้องหมุนล่ะครับ หมุนครับหมุนหมุนหมุน มิสเตอร์วายนอนนะครับ
อืม 061
ที่ซ้ายมือ เป็นตัวเลขอะไรครับ
061
061
061
061ครับ
061
ชัดเจนนะ
ครับ
ครับผม
อืม
ต่อไปมิสเตอร์วายหมุนหมุนหมุนทำหน้าที่หน่อย มิสเตอร์วายจะหมุนแล้วครับ ปั๊บปั๊บปั๊บหมุน
เดี๋ยวเราไปไล่เอาหม้อกับพี่เปานะ
มิสเตอร์วายหมุนแล้ว
อืม
ตัวเลขที่ปรากฏคืออะไรครับ
085
085
085มาได้ไหมมาได้ไหม
085
อืม
ปู่เยี่ยมพารวย กับช่องสวัยพารวยทองใสพารวยโอปอพารวยเบิกทรัพย์นาคีนาคีพารวยเปิดทรัพย์พารวยนะครับ
ครับ
มาเปิดใจกันกับมิสเตอร์วายให้เห็นจะจะครับผม
อืม
หมุนอีกครั้งหนึ่งมิสเตอร์วาย มิสเตอร์วายหมุนอีกครั้งหนึ่งหมุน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 
ลุงลังมันจะตกรถลูก แม่พาไปก่อนนะ
ครั้งที่สาม
อืม 384
ตัวเลขที่ปรากฏ
384
384
384
384
384ครบสี่ครั้งหรือยัง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
สี่ครั้งแล้วครับ
ครบสี่ครั้งแล้วทบทวนนะครับ ครั้งที่หนึ่งตัวไหนครับ
964
964
964
964
ครับ
จะอั้นไปแล้วในวันนี้นะครับผม
อืม
ลองเขียนกลับใหม่สิเขียนเป็น649
อืม
649
รหัสลับตัวนี้ไม่มีคนรู้กับปู่เยี่ยมนะครับมีปู่เยี่ยมรู้เท่านั้น นะครับว่า
649
ตัวไหนอยู่กลางตัวไหนอยู่ท้ายตัวไหนอยู่หัวนะครับ
อืม
บางงวดก็เข้า3ตัวตรงบางงวดก็เข้า2ตัวตรง
ครับ
อ้าวผมจะใช้ตัวแทน6ตัวแทน6คือ1นะครับเขียน149ลงไป
อืม
14
149เป็นหลักร้อยเขียนลงไป
149
ครับผม หมุนลำดับต่อไปนะครับ 016
016
เขียนแล้วนะ016ตัวนี้ตัวตรงเลยนะครับ
อืม
มาตรง16
ตรงตรง16 016
อันนี้เป็นรหัสลับของปู่เยี่ยมปู่เยี่ยมจะรู้ว่า6อยู่หน้าหรืออยู่หลังนะครับผมแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
นะ
หมุนต่อไปมิสวายหมุนต่อไป ได้ตัวเลขอะไรครับผม
085
085ครับ
85
085ตัวนี้8จะอยู่ท้ายครับ
8อยู่ท้าย
058
058
058 FC แฟนช่องทุกช่องนะครับเห็นแล้วนำไป หยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงไล่เลยครับผมรางวัลที่หนึ่งปังปังกันไปเลย058ก็สวยนะครับสวยมากเลย เอาอีกชุดนะครับ508
508
508
เพราะว่า8อยู่ท้ายต้องมาอย่างนี้ ต่อไปหมุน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  พิศวายหมุนทำหน้าที่หน่อย
384
ตัวไหนครับ
3
384
3 8 9จุด
384อ้าวเอาเขียนฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อาจจะเป็น348ครับ
348
438
438
อ้าวสองตัวที่น่าจะมาเราต้องนำไปจับกับตัวเลข อีกชุดหนึ่งที่ปู่เยี่ยมเรียกว่านัดไว้ต้องมา3ตัวครับ
อืม
แต่ในชุดนี้ก็พอรู้แล้วหรอกว่าตัวไหนเป็นพระเอกนะครับเอาเขียน2ตัวไว้ให้ด้วยสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน
49เขียนตรงว่างๆเลยครับ49 16ครับ ปู่เยี่ยมสรุปให้นะครับผมอ้าวจากมิสเตอร์วายนะครับผมขอกระดาษ
ครับ
จากมิสเตอร์วายนะครับก็พอสรุปได้ว่าประมาณนี้ครับผม เหมือนงวดที่แล้วปู่เยี่ยมให้ 50กับ 27ครับ
ใส่ขยายเอา ใส่ขยายเอา
ให้2ตัวครับเข้าตรงๆที่ 50แล้วก็3ตัวปู่เยี่ยมให้ที่มิสเตอร์วายให้ที่ชี้ที่750ครับ
ครับ 750นะครับ
เข้า 750 ตรงๆในงวด
750โอ้โหตรงๆเลยครับ
โอ้ 750ตรงๆ
ที่แล้ว นะครับฉีกแนวทุกอาจารย์ครับไม่ต้องบวกไม่ต้องลบไม่ต้องคูณไม่ต้องหารไม่ต้องบวกค่าคงที่
อืม
นะครับมิสเตอร์วายเป็นรหัสลับจากจักรวาล นะครับนิโคลัสเทสลาค้นพบ นะครับเป็นผู้ คิดค้นพลังงาน ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้แหละครับก็คือพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์อะไรทุกอย่างเนี่ยเป็นผลการคิดค้นทดลองของนิโคลัสเทสลาทั้งนั้นนะครับ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากรหัส369ปู่เยี่ยมก็เลยนำรหัสตัวนี้มาจับเลขรางวัลลอตเตอรี่ จับได้จริงไหมนะครับ ปู่เยี่ยมเห็นแล้วไม่กล้าบอกใครนะครับผม ปู่เยี่ยมคิดอยู่หลายวันเพราะว่าถ้าบอกไปแล้วมันจะอันตราย กับทุกๆคนนะครับ กับคนที่อยากได้ กับคนที่ ต้องสูญเสียสตังค์ ที่เป็นเจ้านะครับผม ปู่เยี่ยมก็ไม่อยากบอกแต่ว่าคิดไปคิดมาก็เห็นใจ ในยุคโควิดเศรษฐกิจทำเอารุนแรงขนาดนี้ ปู่เยี่ยมก็เลยเปิดเผยรหัสลับ 369 ออกสู่สาธารณชน ให้เห็นเข้า3ตัวกันปัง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 ไปเลยนะครับผม นะครับ ปู่เยี่ยมนัก ชอบเป็นนักคิดนะครับ นักคิด เลขตัวนี้ปู่เยี่ยมได้มาจากการสั่งจิตครับผม เราเจอกันในคลิปที่2คลิปสั่งจิตถ้าหากว่า FC ทุกช่องนะครับ พับกระดาษให้หน่อยFC ทุกช่องนะครับ ช่องสวัยพารวยก็ดี ช่องทองใสพารวย ก็ดีโอปอเบิกทรัพย์นาคีพารวย แล้วก็เปิดทรัพย์พารวยทุกช่องนะครับ ช่องปู่เยี่ยมด้วยนะครับ ถ้าเห็นแล้วก็ขอความกรุณา กดไลค์กดแชร์กดเม้นต์รัวรัวปังปังกันมาเลยนะครับ ผมกดติดตามไว้นะครับ ผมก็จะนำพาทั้ง4ช่องนี่เดินทางไปถ่ายทำ กับอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมปู่พญานาค ในวันนี้แหละครับ ปู่พญานาคบึงชวนนะครับ คงจะเดินทางกันอีก นะครับ ผมเอาสำหรับคลิปนี้นะปู่เยี่ยมอำลาพาจากไว้แค่นี้นะครับ
ครับ
พร้อมกับ ช่องของคุณพ่อสวัยคุณทองใสคุณโอปอและเบิกทรัพย์นาคีนาคี แล้วก็เปิดทรัพย์พารวยนะครับ ทุกๆช่องเอา
ค่ะ
อำลาพาจากนะครับ อยู่ดีมีสุขกันทุกคนทุกคนนะครับ
ขอบคุณ
FC แฟนพันธุ์แท้ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ
ตัดไปเลยคลิปนี้
เดินทางไปนครต้นเนี่ย
เอาคลิปที่สองคลิปที่สองคลิปที่สอง เดี๋ยวต่อคลิปที่สองเลยเนาะ14 นาทีพอดีเนาะ
ครับ
คลิปที่สอง เอา